สวัสดีค่ะแนนนะคะ แนนเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของหนังไก่ค่ะ ผิวดำไม่เรียบเนียนใต้รักแร้นะคะทำให้พี่แนนนะคะขาดความมั่นใจในการที่จะใส่เสื้อผ้าสวยๆหรือใส่เสื้อผ้าที่ไม่มีแขนนะคะ ก็นี่เลยค่ะพี่แนนใช้ในส่วนของตัว shenee นะคะ ก็ใช้นะคะหลังอาบน้ำนะคะ เช้าแล้วก็เย็นนะคะ ก็ทำให้พี่แนนนะคะ ผิวใต้รักแร้ค่ะขาวขึ้นนะคะ มั่นใจขึ้นค่ะ ตัว shenee อะค่ะ ก็คือจะมีกลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็ ใช้แล้วอะค่ะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ใช้มาหลายตัวแต่ไม่เคยเกิดผลลัพธ์เลย แต่มาใช้ shenee ตัวนี้ค่ะ เกิดผลลัพธ์นะคะทำให้เรามั่นใจกล้าใส่เสื้อผ้าที่โชว์ใต้วงแขนได้สบายมากเลยนะคะ ก็ขอฝาก shenee ค่ะ ให้ทุกๆคนนะคะ เรียกใช้ได้เลยนะคะ